สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลามากไปเนาะ ตามหน้าไพ่นี้เลยนะ ตามนี้นะ ชาวราศีสิงห์นะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ งานที่คุณทำอยู่นะคะ มีเกณฑ์ต้องหยุดพัก นะคะ มีเกณฑ์ต้องพักไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน นะคะ ในบางท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่า ทำงานอยู่ก็อาจจะเจ๊ง หรือไม่ก็ถูกให้ออก นะคะ เป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ นะคะ อืม แต่ แต่ คือมัน มัน มัน มันตันแล้วอะค่ะ แต่ตัวคุณนั้น ส่วนตัวคุณมันตัน นะคะ แต่ แต่อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ งานอีกอย่างหนึ่งที่คุณทำอยู่อะมันไปได้สวย เป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางเหมือนกัน นะคะ ไปได้สวยเลย โอเคเลยนะคะ อย่างนี้นะ เจ้านายดีด้วย นะคะ เจ้านายพึ่งพาได้นะคะ คือมันไปได้สวย ไพ่เฮงคุณขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ คือ The World เป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางอะไร เกี่ยวกับอาหารที่มาจากอินเทอร์เน็ต นะคะ อาจจะเป็นคนละเจ้าหรือเปล่าเนี่ย งานการเก่าของคุณคุณหยุดพักไปแล้วนะ เป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางเช่นกัน นะคะ หยุดพัก เจ๊ง ถูกให้ออก ถูกไล่ออก คือที่มันตันคือตัวคุณนั่นแหละ คือคุณทำมา มา มัน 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 มันถึงที่สุดของคุณแล้ว คุณก็คงอยากจะเปลี่ยนด้วยอะนะ แต่ด้วยความที่คุณเป็น The World ไงคะ มีไพ่เฮงอยู่ ค่อยชั่วหน่อย นะคะ เพราะนั้นงาน งานในอนาคตของคุณเนี่ย เนี่ยมันไปได้สวย นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการเดินทางเหมือนกันเช่นกัน นะคะ เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ เว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอาหาร นะคะ ตามนี้นะ ไปได้สวยค่ะ ตรงนี้ได้ ถึงไพ่เงินมันจะขึ้นมาเพียงแค่ห้าเหรียญก็ตามนะคะ ก็ต้อง ต้องบากบั่นทำไปนะ เพราะการเงินของคุณค่อนข้างแย่ ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้การเงินแย่มากนะ ห้าเหรียญนี่ลำบากหน่อย นะคะ อาจจะต้องหยิบยืม กันบ้างนะคะ พ่อแม่ ก็ได้ นะคะ ท่านใจดีรักคุณอยู่แล้วนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ อืม แต่งาน งานที่ทำต่อ ต่อจากตรงนี้นะ ที่มันปิดไปแล้ว ที่คุณหยุดไปแล้วเนี่ยนะ มันจะดีมาก นะ ก็ เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ความรัก ความรักระวังความรักด้วยนะคะ รักซ้ำรักซ้อน รักซ่อนเงื่อน นะคะ ซึ่งในบางท่านอาจมีเกณฑ์ถึงขั้นต้องเลิกลากันเลยนะ แต่ในบางท่านก็ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เพราะมี The World ไงคะ มี The World มานี่มึงใบกระจบ นะคะ เพราะนี่เป็นการดูดวงประจำเดือน นะคะ คนโสดก็ระวังจะไปไปไป ไปพบกับ อาจจะปิ๊งกับเพศที่สาม นะคะ ทอมดี้ เกย์ นะคะยุคนี้สมัยนี้ไม่ว่ากัน นะคะ แล้วแต่คุณ คุณ คือมันเกิดขึ้นกับตัวคุณก่อนคุณจะรู้ นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองชอบเพศที่สาม นะ คนโสดอีกแบบหนึ่งที่เขาไม่ได้ชอบเพศที่สาม เขาชอบอ่า เพศตรงข้ามกัน หญิงชายธรรมดา ระวังไปเป็นมือที่สามเขาด้วยนะคะ แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ บางคนนะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่นี้รู้ คุณหลีกได้นะคะ หลีกได้ หยุดได้ ก็หยุด นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไร นะ ในเรื่องความรักนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวเนี่ยให้ระวังเรื่องรักซ้ำรักซ้อน ให้ระวังเรื่องเอ่อการหย่าร้างกันนะคะ ในการเลิกลากัน การทะเลาะกันนะคะ ระวังด้วย นะ สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ยกเว้นปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อเฉยๆนะ นั่งนานอะนะเกร็งอะค่ะ มันจะเกร็งตรงช่วงเอ่อ เอ่อสะบัก พวกไหล่ พวกต้นคออะไรอย่างเงี้ย นะ มือข้อมือ อ่า นิ้วล็อกอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่หนักหรอกค่ะ ไปหาหมอรักษาก็จะหายนะ ถ้าไม่ไปหาหมอก็ไม่หายนะ นะคะ นะ ดวงจรนะคะเนี่ยค่ะ ดวงจรทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต นะคะ ของเก่าก็หยุดไปละ เจ๊งไปละ ของใหม่ในรุ่งละ นะคะ ของเก่ามันตันนะคะ คุณทำมาถึงที่สุดละ มันตันละ มัน มันไปไม่ได้ละ นะคะ คุณก็เลยคิดที่จะทำใหม่อ่ะ ซึ่งมันก็ดีนะ คุณได้ The World ด้วย ถึงไพ่เงินมันจะขึ้นมาห้าเหรียญนะคะ นะ แต่ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ยค่ะ แปดไม้เท้าอย่างเงี้ย คู่กับเนี่ยค่ะ Hierophant แบบเนี้ยดีมาก เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่เลิกคนกำลัง ทิ้งงานเก่าแล้วมาทำงานใหม่นะ ดีมาก นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่ทางในหน้าที่การงาน ความรักและเงินตรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ